สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ไว้รับบทลงโทษที่น้องๆพิมพ์ในคอมเมนต์จากคลิปที่เราเล่นเกมกันนะคะ เกมแก้วเข้าปากนะคะ วันนี้ก็จะให้ไว้มาโดนลงโทษกัน ดูในคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ที่มีคนที่กดไลค์เยอะที่สุดก็คือ น้องคนนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้ทำ180 วินาทีเป็นตุ๊ด วันนี้ก็จะให้ไว้ทำอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าใน3 นาทีนี้ไว้จะต้องเป็นตุ๊ด โอเคนะ มา
จับเวลายังไงอ่ะ ไม่มีจับเวลาไง
มาเดี๋ยวจะ ยังไม่เริ่มเลย หนึ่งสอง เฮ้ยหนึ่งสอง
จับเวลา
ไม่ใช่จับแบบนี้
อ้าว
หนึ่งสองสาม
เอ้ยตั้งใจก่อนดิ
เอา
คลิปนี้ออกไปน้องๆต้องหาเรื่องเป็นตุ๊ดแน่ๆเลย ปกติก็ภาษาแบบ พี่แม่ไม่ได้เป็นตุ๊ดหน้าตลอดเลย
โอเคนะ
เคยดูไดอารี่ตุ๊ดซี่ไหม นั่นแหละ มัน คนแสดงเขาไม่ได้เป็นตุ๊ดนะ แต่ว่าเขาแสดงเฉยๆนะครับ ผมก็เป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อ
ผมก็เป็นนักแสดงเหมือนกัน
อ๋อโอเค
ผมไม่ใช่ตุ๊ดนะครับ ผมเป็นผู้ชายแท้100%นะครับ
จริงปะ
จริง
หนึ่งสองสาม action
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับไว้ค่ะ แล้วก็เพื่อนของอีฉันนะคะบีใช่ไหม
ใช่
พูดเร็วสิ
ชื่อบี
นะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ก็ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงนั้นนะคะ ก็จะพา ไปเที่ยวใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวเดียนเนี่ยจะพาไปเที่ยวไกลๆเลย
เอาเหรอ
ไปเที่ยวนู่นเลย ต่างประเทศ
เอาเที่ยวเลยเหรอ
ต่างประเทศไม่เลยไม่มุกไม่เล่นมุกแล้ว
ไหนไหนไหน เอาโอเค
ไปต่างประเทศเลย
เอาไปไหนอ่ะ
วันนี้เดนจะพาทุกคนไปที่Google
อ๋อ
Map นะคะ Google Map ก็วันนี้จะพาไปเที่ยว ไปเกาหลีดีกว่าเนาะไม่เกาอย่างเงี้ย เกาหลีพิมพ์ยังไงอ่ะภาษาไทยได้ปะ เกาหลีเขตสวนเอ้ยกรุงเทพเขามีเกาหลีแล้วหรอเดี๋ยวนี้
โคเรียไงคะ
ไว้ตายแล้ว
โคเรีย
ไว้ตายแล้วเนี่ยก็เกาหลีเนี่ย
อาจจะเป็นชื่อร้านหรืออะไรสักอย่าง
ไปดูเกาหลีดิเกาหลีที่ประเทศไทยมันคืออะไร เอาไปไงอะ ฮัลโหล ไปไงอะ
นั่นแหละ
ต้องเข้าไปเหรอเข้าไปดิ เนี่ยเกาหลีอ่ะเขาบอกว่านี่มันเกาหลี
เกาหลีตรงไหนอะอ๋อ
เอ้ยนี่มันแถว อ๋อมันเป็นสำนักงานนะโธ
ใช่สำนักงานเกี่ยวกับเกาหลีโธ่
่ เฮ้ย
ไม่รู้เรื่องเลยเพื่อนสาวเนี่ย
ชายแท้นะคะ
โคเรียเขียนก็
เกาหลี เขียนไงเกาหลี โคเรีย
ไปเกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้อ่ะ
ไปเหนือดีกว่า
โอ้ยไปเหนือเลยเหรออุ้ยเดี๋ยวไปเจอท่านคิมจองอึนน่ะ
เหนือเลย ไม่อยากได้เหนือไหนทางไหนไปทางไหนเอ้ยกรุงโซลดีกว่าเนี่ยโซลเนี่ยเห็นเขาบอก
โซมันใต้
เอาหรอเห็นเขาบอกว่าโซลแบบคนชอบเยอะ ฮะเป็นไรโอ้ยโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจ
น้ำลาย
เอาเมื่อกี้มันมีรูปให้กดทำไมไม่กดแล้วเอาเนอร์แล้วเนี่ยไม่ใช่ตุ๊ดแล้วเนอร์แล้วกี่นาทีแล้วฉันไม่ไหวเลยเนี่ย
อย่าพึ่งดิ
มัน2 นาทีแล้วนี่ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอ่ะ
ใจเย็น
โอ้มันเหี่ยวอ่ะ
ข้างบ้านงงแน่นี่
ว้ายผู้ชาย
เดี๋ยว
ว้าย โอ้ยดูดิแต่แก่ไปหน่อยอ่ะเดินเดินหน่อยดิเดินหน่อย
ช้อปปิ้งอ่ะ
อุ้ยฉันอยากไปมานานแล้วอ่ะเธอ
อุ้ยเน็ตเป็นไรอ่ะ
เอาค้างไปแล้วอ่ะ อะไรเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีผู้ชายด้วยอ่ะ
อุ้ยวงอะไรอ่ะ
Soul of Asia ว้าย ตายแล้ว โอ้ยอายตัวเองจังเลยวันนี้
ไม่ต้องอายหรอกคนเยอะแยะ
เมื่อไหร่จะครบนะ โอ้ยมีคนเดินตามถนนด้วยอ่ะอุ้ยบริษัทอะไรใหญ่ๆ ไม่รู้มองไม่เห็น
ทำไม3 นาทีมันเร็วจังอ่ะ
โอ้ย โอ้ยใกล้จะหมดเวลาแล้วว่าเดียนตื่นเต้นนะ ตรงนี้ หมดแล้วเย้
อะไรนะคะแถมอีก2 นาที จัดให้น้อง
ใครบอก
มีคนบอก น้องบอกใช่ไหมแถมอีก2 นาที
บอกตอนไหน
อ่ะอีก2 นาทีนะคะ
อ๋อ เอาจริงเหรอ
มันต้องไปเที่ยวให้ครบ3 นาทีดิ
อ๋อเธอแล้วอ๋อแล้วดาราเกาหลีอยู่ไหนเนี่ยเอาที่หล่อๆหล่อๆอ่ะ สวยๆก็ได้นะ เอา ภาพมันไม่โหลดมันไปเที่ยวไม่ได้แล้ว นี่อุ้ยผู้ชายผู้ชายผู้ชายปะอ่ะ อุ้ยผู้หญิงอุ้ยป้า
อาจุมา
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะไม่มีอะไรเที่ยวเลยอ่ะมีแต่รถเนี่ยน่าเบื่อน่าเบื่อ อุ้ยดูซิตรงนี้คนเยอะ
อุ้ยเป็นวัดหรือเปล่าอ่ะ
หรอวัดอะไรอ่ะพื้นปะ อุ้ยคนกำลังข้ามถนน อ้าวทำไมอ๋อมันเซ็นเซอร์หน้าด้วยแล้วเขาก็ไม่รู้สิว่าใครหล่อใครไม่หล่ออ่ะ เซ็ง มีห้างไหมมีห้างไหมอุ้ยโดคิงโดนัท
ดักกินโดนัท
อ๋อเหรออ่านผิดโทษทีเดียนไม่เก่งกิจอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เดินดิรอพ่องเหรอ เดิน
เอ้ยอย่าแมนดิ
โทษโทษ อุ๊ยนี่อะไรอ่ะ มีแต่ตึกตึกตึกอ่ะไม่มีห้างแบบช้อปปิ้งมั้งเหรอ
ไม่ต้องดูเวลาเลย
นี่อะไรอ่ะเวอร์ ว้ายทำไมคนที่นี่เขาใส่เนคไทผูกเนคไทกันเต็มไปหมดเลยอะเธอ
เขาเรียบร้อยไง
โอ้มันเท่อะทำไมเธอเราไม่มีบ้างอะ เฮ้ยอุ้ยเขาชอบรถแบบนี้มากเลยอ่ะเนี่ยสีฟ้าเนี่ย อยากได้อ่ะ
ทำไมชอบรถแบบเนี้ย
มันเหมือนเราอยู่ชาวนายังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ดักกิ้งโดนัทอีกแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะส้มอ้าย
ส้ม ไม่เคยเห็นส้มเหรอ
ตกใจส้มมันสวยดูดิ ดูดินี่มันส้มอะไรเนี่ยส้มจีน
อืม
อีก7 นาทีนะ หมดเวลาแล้วอย่ามาเกลียนดิเย้ หมดเวลาครับผม
อะไรนะ อีก 10 นาที
ไม่มีอะไรไม่มีแล้วมีแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็อายจะแย่อยู่แล้ว
โอเค
เอาครับก็เมื่อกี้ก็ถือว่ามันเป็นการแสดงนะครับเป็นวิญญาณที่แบบว่าเราปล่อยมันไปนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆผมคือผู้ชายแท้100%จริงๆนะครับ จริงๆ
อุ้ยแมงสาบ
อะไร
อ๋อไม่เล่นเลยว้าย
ไม่ใช่ตุ๊ดตุ๊ด ถึงจะแมลงสาบ ไม่เกี่ยวปะวะทำไมต้องแบบเจอสาบมันผู้ชายผู้หญิงมันก็กรี๊ดหมดแหละไม่เกี่ยว
เหรอแล้วมือเดินนี่กรีดเอากรีดเอาเลยอะ
อ่ะมันตกใจไง
อ๋อ
เฮ้อ อะไรเงี้ย เฮ้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะบทลงโทษเสร็จเรียบร้อยแล้วบาย
อาจจะไม่หนักแต่ผมว่ามันหนักสำหรับผมนะ ตุ๊ดอะมันคือมันแสดงอะไรที่แบบว่าสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่เราต้องแสดง อย่าเอาคลิปนี้ไปใช้ที่ไหนครับอย่าเอาคลิปนี้ไปแชร์ด้วยครับไม่ต้องแชร์ครับผมกดไลค์อย่างเดียวไม่ต้องแชร์
แชร์เลยค่ะกระทืบไลค์ด้วย
ไม่ต้องแชร์นะครับ